สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาหาพี่สมคิดนะครับ ได้ข่าวว่า มี120มาอัพเป็น150นะครับแล้วก็ ถึง เขาเรียกอะไรเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกภาษาช่างเขาเรียกอะไรเลยเนี่ยอะ
ล้อช่วยแรง
ไฟ ล้อช่วยแรงไฟวีนเกี่ยวอย่างเดียวกันไหม
เหมือน
เหมือนกันโมทวง
เรียกอะไร ได้หมด
โมเนี่ย
ให้เรียกแล้วว่าให้รู้ว่าความหมายมันอันเดียวกันอ่ะจบแล้ว
นั่นแหละ บางคนอาจจะไม่เข้าใจไฟวีนคืออะไรอ๋อมันคืออย่างเดียวกันครับโมทวงแล้วก็ ล้อช่วยแรงอะไรเนี่ย ตัวนี้เป็นของ ยันมา120นะครับ
ตัวใหม่ด้วย
120ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายให้ดูนะแกะอยู่ก็ อัพไป150นะครับผม นี่ โคตรว้าวนะ นี่ฝาสูบ120ป่ะ โอ้นี่ สีมือช่างสมคิดนะครับผม นี่หา อะไรอยู่เนี่ย หาอะไรอยู่เนี่ย
หาสูตร
หาสูตร ไม่เบี้ยวนะ
มันก็ต้องมีบ้างนะ ไม่ใช่รถเราหรอกที่เนี่ย
ไม่ต้องสงสัยนะรถพี่สมคิดก็ทำไมถึงวิ่งนะเขาทำเองนะครับผม สูตรใครสูตรมันนะครับ นี่ครับเจอรถตู้ คันนี้วิ่งที่ไหนนะครับเอาขี้ดินขว้างได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> ที่เพื่อนๆถามผมว่าพี่สมคิดก็ทำอะไรอยู่นี่นะครับนี่ เขาทำตู้ส่งตามร้านนะครับตู้ลำโพง
อันนี้ของที่ของเองเลย
อันนี้ของเจ้าอันนี้ไม่ได้ทำนะอันนี้ คือตู้ของเจ้าของนะครับแต่ที่เขาทำเสร็จแล้วส่งไปแล้วนะ
ของแล้ว
ที่ถามผมว่าพี่สมคิดทำอะไรอยู่ตอนนี้นะครับตู้แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ชุด สูบ150ใช่ป่ะ เนี่ยแล้วก็เป็นโอ้ยสปริงแต่งด้วยของช่างนบนะครับ สปริงกวนาไม่เปลี่ยนไง
เปลี่ยนเดี๋ยวสปริงผมจัดการเองครับ
อ๋อดัดเองอีก
จัดเองด้วย
เฮ้ย
ตูผม
สปริงสมคิด เดี๋ยวระหว่างรอพี่สมคิดหาศูนย์เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวเครื่องก่อนนะ นี่นะครับเป็น เรือไหลมากองกันอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งได้ปีเดียวนะครับเห็นพี่สมคิดบอกว่ามันหลวม เราจะอัพ เป็น150นะผม นี่ ตัวนี้นะครับ เป็นTF 120นะครับตัวใหม่ ก็ผ่ากัน ไส้แตกไส้แตนมานะครับเนี่ย ง่ายใช้ปีเดียวต้องให้รู้เรื่องนะครับ ผมว่ามันเกี่ยวกับ บางโคนไม่ได้ใส่ด้วยนะครับว่าขี้ดินพี่สมคิดบอกว่าขี้ดินเข้ามาในกองนะครับผม แล้วก็ ขากองมันแตกนะครับ ก็เทิร์นอยู่กับ หาง ของ NT 11นะครับตานก ได้ข่าวว่า วิ่งนะครับตัวนี้ แต่ไม่รู้เขาจะไปลองเมื่อไหร่นะครับถ้า มีโอกาสผมจะไปถ่ายให้ดูครับตอนที่อัพเป็น150นะฮะ แหม ถอดกันทะลุปุโป่ง นี่ครับสี่ท่อนะ ขายมั้งไหมเนี่ยสมคิด ขายมั้งไหมเนี่ยเครื่องอ่ะ ตัวไหนเอ้า40,000ไอ้ที่จะจอดอยู่ขายป่ะเนี่ย ขายหมดเลย โอ้อะไรเยอะนะเพื่อนมีเครื่อง ไม่รู้กี่ตัวนะครับอ๋อเสียงกึ่งนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดู นี่จะเป็นตัว160พี่สมคิดนะครับแล้วก็ นี่ก็มีอีกตัวนะครับ นี่นะ แล้วก็จอดอยู่ตรงโน้น เรียกว่า อะไรเต็มบ้านกันเลยทีเดียว เนี่ย สวยนะครับ นี่นะครับไอตัว NT11 นะครับมันไม่มีเกียร์สโลนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยมันใช้เกียร์หนึ่งใช้ย่ำนะครับแล้วก็เกียร์สอง ใช้วิ่งหลังถนนนะครับ ลักหัวเกียร์ไม่ได้ไงเนี่ย สมคิดลักได้ปะเนี่ย ถอดไม่ได้ปะเนี่ย แต่ ถอดเลยนะ แค่ปอกจับก็ไม่อยาก ไปจอดทิ้งไม่ได้แล้วนะหายเลย อันนี้เบอร์ โรงงานนะครับ โรงงานตานกนะครับของเบอร์โรงงานแล้วก็ มีไลน์ด้วยนะครับ เบอร์มือถือแล้วก็เบอร์ โรงงานแล้วก็ไลน์ ID ไลน์นะครับเนี่ย สำหรับ NT 11 กึ่งออกกิโลเนี่ย เฮ้ยคัน
ประมาณ4 โล
แล้วโมของเดิมเท่าไหร่
24
24
กับประมาณ19 5 โลประมาณ5 โล
5 โลเหลือ19 โล อันนี้เป็นของ TF 120นะครับ
ผมว่าเราจัดจะไม่มีกำลังไง เราต้องใช้ย่ำนาเลยพวกนี้ เราไม่ได้ทำให้แข่ง
ถ้าพวกแข่งอ่ะพวกแข่งก็ต้องใช้ อันน้อยๆใช่ไหม แล้วเกิดยำหนาน้อยเกินนะ
มันก็อาจจะไปไม่ไหว
แท็ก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 
เหมือนรถพี่เนี่ย
ยังไม่ได้กึ่ง
ร้อน
อะไรมันกระเด็นนะ อะไรมันกระเด็น
เด็กเนี่ย
โอ้โหกระเด็นจริงๆด้วย
ร้อนจริง
โอ้ รอยกัดเข้าไปนี่เห็นเลยนะเพื่อนๆยังไง
ประมาณนี้
ประมาณนี้
พอเสร็จ
ฮะเดี๋ยว
พอแล้ว
เอาแค่นี้นะ
อ๋อ
เสร็จแล้วใช่ไหมกึ่งออกไปสักขีดได้มั้งเนี่ย
ไม่ได้จะขีดเลย
อ๋อเลนก็โฟกัสตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่นะครับผม กึ่งให้ดูสดๆ แล้วเมื่อคืนไปเที่ยวร้านอาหารไหนมา
นะ
เมื่อคืนไปเที่ยวร้านอาหารไหนมา
เอาไปด้วยกันนะจำไม่ได้ไงโอ้โหเมาจัดเลยเมื่อคืนแก
อ๋อ เมื่อคืนพี่สมคิดบอกเมียว่า ไปกินเลี้ยงนะครับแต่แอบไปเที่ยวร้านอาหารมานะ
ไอ้เรื่องซักผ้าอย่างเงี้ยว่าไงเนี่ย
ทักประจำ
อ๋อเขาจำไม่ได้อ๋อ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมโกหกอีก
เป็นงานแบ่งเบาภาระ โอ้โหเลนตัดนะดูเลยว่าเลนกล้องอะ
เสร็จแล้วนะฝา
ยังแทงไม่ได้
โอ้
ต้องไปหา สายออก
แล้วไปหาที่ไหน
ตรงนู้นเลย
อ่ะนี่นะครับเข้าไปนิดนึงพี่สมคิดบอกมีดบิ่นนะครับ <laughs> มีดไม่คมนะครับ อ้าว มีเจียเองด้วย
แต่มันคมเลยนะ ไอ้ขาบาดขาเบอร์อะไรเนี่ย
คมเลยก็เป็นหินเดี๋ยวก็แหว่งหมดเลยเกียร์
อืม
ไหนดูมีดมาดิ
กำลังคลายที่
ทำไมมันคลายขี้ไป แต่มันไม่คลายขี้มันอันตูดใช่ไหม
<laughs> ท้องอืดอีก <laughs> ไหนดูมีดมาดิ เนี่ยนะมีดมันอ่ะ
อืม
โอ้ อันแค่นี้กัดมะเร็เข้านะครับ นี่รอยกัดเข้าไปสัก2 ขีดได้นะ หมดไป2 ขีดได้ยังเนี่ย
ยังเลย
มันจะ2 ขีดได้กันเนี่ย โอ้โห
เศษกิโลมันขยับขยิบขยิบขยิบกิโล
เลนตัดน่ากลัวใช่ไหมดึดๆเลย ย้อนแสงด้วยโอ้โหทั้งยิ่งนะ กี่มิลนะเบาตัวไอดีอะ
ไอดี43.5
43.5 ไอเสีย
38
58แล้วของ160เท่าไหร่นะ
260 ID ตัวไหน
ตัวของแกอะ
อ๋อ
ที่ทำไปแล้วอะ
ไอเสีย42
ไอเสีย42นะครับ
ไอนี่38
ไอดีตัว150อันนี้ขนาดระเบิดได้ใช่ไหม
ระเบิดแล้ว
เท่าไหร่นะ
43.5
43.5 และยันมา160เท่าไหร่ของแกอะ
48
48โอ้โห และไอเสีย
ไอเสีย ไอเสีย42
แล้วของแกเท่าไหร่
42ผมอ่ะ
และเนี่ย
ไอนี่38
38ไม่วิ่งให้มันรู้ไป <laughs> แล้วใครจะไปขับทันแล้วเนี่ย วาวอะไรนะ
นิสสันทีดี27
เป็นวาล์วของ นิสสัน TD 27เอ้า เหรียญแบบได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้นะครับ แต่คนเอา ไปทำอาจจะไม่ได้สูตรนะครับ
เข้าไว้ เออต้องเสียบงี้ดิวะ
อันนี้เปลี่ยนมีดไปแล้วใหม่แล้วนะครับกัดใหม่
โอ้โหไฟแลบเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วแหมไอ้ที่บังมีเอาออก
ซื้อมาแพงไหมเนี่ย ที่บังอ่ะ
ตามต้นไม้เยอะ
<laughs>
เอาไปติดไม่มีประโยชน์เลยเอาไว้ใช้งานดีกว่า
ไม่ต้องแปลกใจนะมาหาที่นี่นะครับป้ายโฆษณา สมคิดเก็บหมด
เฮ้ยอย่าอัดมากเลยเดี๋ยวมอเตอร์ไหม้เลย
เดี๋ยวมีตัวอย่าง มันมีรถเผาแล้วหนูเนี่ย
ทางหนูเดี๋ยว พี่สมคิดเขามีอะไรจะเล่าให้ฟังนะ เอาทางหนูไปสั่งอะไรมาบ้าง
ช่างหนู นี่นะ เขาไปสั่งตัวนี้ สองตัวเนี่ยแล้วก็ไอ้นี้ตัวหนึ่ง ทางร้านเขาคิดราคาตัวนี้อันเดียวนะ
อันเดียวนะครับ
250หนึ่งแล้วนะอีกอันนี้อีก250อันนี้อีก250
แล้วพี่สมคิดซื้อมาเท่าไหร่
ผมไปซื้อมาเดี๋ยวให้ดูนะครับ ช่างหนูสั่งเขาแล้วไปเอาเลยนะ นี่ของผมมาเป็นชุดเลย เห็นไหมครบเลย70 บาท
70 บาท ช่างหนูซื้อมา750ชิ้นละ250นะครับ อันนี้แพ็คคู่มาเป็นอย่างดีนะ70 บาท
สั่งเขาแล้วไปเอาด้วยนะช่างหนู
เผาช่างหนูนะวันนี้
โอ้ทำไปได้
ช่างหนูดูคลิปนี้เข้ามาตอบด้วยนะ ทำไมโดนไปขนาดนั้น
โอ้ตาย
นี่หายไปประมาณสัก3 ขีดแล้วนะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงอีก
ยัง
โอ้โห
จะใส่อุปกรณ์ก่อน โอ้ร้อน
แบบ safety แบบนี้
สี่
งบทำ150ประมาณเท่าไหร่เนี่ย บอก
เดี๋ยว
เขาดิก็ได้เขาก็ได้ไปต้องสงสัยถามอีก
ยังไม่ได้แจ้งราคาเลย
เฮ้ยเขาบอกค่าอะไรอ่ะ ประมาณคร่าว
อ๋อที่ว่าทำเลยสำเร็จเลยนะ
ๆ
ปอกแหวน ผมพร้อมกึงให้ครบพร้อมไม่ใส่เลยอ่ะ 3,000
3,000นะครับ ชุด
แล้วทำวาล์วนี่พร้อมระเบิดใช้งานได้เลย 2,000
ทั้งหมด
อ่า
5,000 แล้ว
5,000นะครับ แล้วเกี่ยวกับ
แค่นั้น ไอ้นี้200
กึ่ง 200ค่ากึ่ง200เป็น 5,200นะครับก็จะมีชุด ปอกแหวนนะครับเป็นของ 150
แล้วก็ สปริงอะไรก็สั่งของช่างนบเลย
คือจบที่ 5,200
จบเลย ที่ผมเนี่ยนะ
ที่พี่สมคิดทำนะครับ
แต่สปริงเนี่ย เราไม่แน่ใจนะราคาต้องโทรคุยกับช่างนบเอง
โอ้
เพราะว่ามันจะต้องทำ ตุ้มกับเบี้ยวอีก
อ๋อคืออะไรแต่งต่างหาก
อะไรแต่งในของเครื่อง
ก็คือเดี๋ยวก็มีอันนี้นะครับ ฝาระเบิดวาล์วให้นะครับ 2,000 เนาะ 2,000
พร้อมเสร็จสับอย่างนี้เลย
คือพร้อมไปใส่เลยนะครับอย่างนี้คือ 2,000 นะครับแล้วก็ ชุด ปอกแหวน
ปอกแหวน
คือกึงปอกให้แล้ว
ปอกให้เรียบร้อยเลย
กึงปอกให้เรียบร้อย
คือชุดแปลงนั่นแหละ
ชุดแป้งแหละคือไปถึงใส่เลยใช่ไหม
ครับ
5แล้วก็กึงอันนี้ด้วยนะทำไมกึงอันนี้ก็อยู่ 5,000 อันนี้กึงค่ากึง200นะครับ
ใช่
เบ็ดเสร็จที่ 5,000 บาทนะครับ ของพี่สมคิดทำนะ ของคนอื่นผมไม่รู้ ในสูตรที่120เขาอัด160แล้ววันนั้น
สูตรช่างหนูนั่นแหละ
สูตรช่างหนูนะครับสูตรที่ผมไปถ่ายมานะครับที่ว่าของช่างหนูที่ว่าลองวิ่งไล่กับพี่สมคิดดูนะครับ
พอเขาก็มาจบที่นี่เหมือนกัน
เพราะช่างหนูก็มาทำในอู่นี้นะครับ โอเคแล้วเพื่อนๆอยู่ที่ราคา 5,200 บาทนะครับอะไรแต่งต่างหากนะครับอะไรแต่งช่างนบต่างหาก แต่คืออันนี้แค่ค่าอะไรแปลงค่าช่างนะครับ
แว่นน่ะเอ้ย แว่นน่ะแว่น ไอ้นั่นกระเด็นเข้าตา
นี่นะครับปอก
ตอนแผ่นอะคริลิกบังนี่เหรอ แผ่นอะคริลิกอะ
อะ
แผ่นใสอะ
อ้าวได้ดิ
นี่นะครับปอก150นะครับ
ใส่ต้องหาบ้างแล้วไว้เมื่อย
แล้วก็กึงเพื่อใส่120นะครับนี่นะครับผมเพิ่งเห็นปอกนะครับพี่สมคิดก็มาตั้งไว้นี่กึงแล้วนะครับคือ พร้อมที่จะใส่นะฮะ นี่นะครับ
แว่นหล่นไปอยู่ที่ตีนแว่น
นี่คือปอก แล้วก็เนี่ย ยังไม่ล้างนะครับ คือแกะมายังไม่ได้ทำอะไรนะเพราะว่ากึ่งไฟวีนก่อน ของตัวนี้นะครับเครื่องที่จะมาทำตัวนี้นะครับผม
อันเนี้ย
นี่นะครับเป็นยันมา120ตัวใหม่นะครับ ก็มาอัพ <coughs> ทำ150ด้วยงบประมาณ 5,000 นะครับผมแต่ไม่รวม
มันต้องแจ้งราคา
ค่า อะไรแต่งนะครับ
มันต้องแจ้งก่อน5,500
นี่นะ
เนี่ยเบ็ดเสร็จละ5,500
สมเกียรติเขาใช้มานานยังเนี่ย เขาใช้มานานยังเครื่องตัวเนี้ย เขาใช้มานานยัง
ยังไงนะ
เขาใช้มานานยัง
รถอ่ะ
เครื่องใช้นาน
เปียกว่า
รถปีกว่านะครับหลวมนะ หลวมนะครับผม ก็เลยมาอัพทีเดียวเลยไป150 ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยตรงนี้แสงไม่ตัดว่ะ